ยายบัวลาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านในวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ วันอาทิตย์ 22 ธันวาจ้ะพี่น้องจ้า พาพี่พาน้องลงท่งลงท่าหาอยู่หากินอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ยายบัวลาก็มาก่นปูอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง โอ้ บักใหญ่หนึ่งจ้ะพี่น้อง ปูแม่จ้ะ มีตั้งแต่เพียงปูแม่ บ่ทันได้ได้ปูเถิกพอโตเด้อพี่น้องเด้อ บ่เลิกจ้ะพี่น้อง ฮูนี่ ตัวแม่คือตัวเถิกจ้ะ โอ้ ตัวแม่จ้ะพี่น้อง ตัวแม่เป็นแบบใด เบิ่งยายบัวลาใส่พี่ให้น้องเบิ่ง สำหรับพ่อแม่พี่น้องบางคนบางท่านบ่ฮู้จักปูแม่เนาะจ้ะเนาะ นี่ ปูแม่เขาสิเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ ลักษณะของปูตัวเมียเป็นจังซี่เด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวคันยายบัวลาพ้อปูตัวเถิก ยายบัวลาสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ ตัวแม่ ตัวแม่ งามๆ เลยจ้ะ ตัวบักใหญ่ ตัวแม่อีกคือเก่าจ้ะ นี่ ตัวเถิกจ้ะพี่น้อง พ้อแล้ว มาเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้องว่าปูเถิกเป็นตัวแบบใด ให้พี่ให้น้องเบิ่งความแตกต่างระหว่างปูตัวแม่กับปูตัวเถิก หรือว่าปูตัวเมียกับปูตัวผู้เนาะพี่น้องเนาะ ที่ยายบัวลาถืออยู่นี่คือปูตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ ปูตัวผู้เขาสิมีอันนี้ไหมจ้ะพี่น้อง ยายบัวลาก็อธิบายเป็นคำเว้าบ่ถืก ให้พี่ให้น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็สิมีแหลมๆ เข้ามาในนี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย กล้องก็บ่ชัดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิแกะได้เด้อจ้ะพี่น้องหม่องนี้ แต่ว่ายายบัวลาบ่มีเล็บเนาะจ้ะเนาะ หม่องนี้เขาสิแกะได้ ถ้าเป็นมีแหลมๆ กลางๆ จังซี่ เป็นบักๆ จังซี่ คือปูตัวเถิกเด้อจ้ะพี่น้อง ความแตกต่างระหว่างปูแม่กับปูเถิก ปูแม่เขาก็สิเป็นอันนี้จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่ๆ บานๆ จั่งซี้ บ่มีแหลมๆ ยึกๆ เข้ามากลางๆ จั่งซี้ คือปูเถิกเนาะจ้ะพี่น้อง นี่คือปูตัวแม่ เวลายามเขามีลูกมีไข่ ลูกเขาก็สิอยู่ในนี่จ้ะพี่น้อง กาบท้องเขานี่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นไข่แล้วก็เป็นลูกก็สิอยู่ในนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้คือปูตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ ข้อแตกต่าง เกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ สำหรับลูกหลานเหลนโหลนเนาะจ้ะเนาะ ที่เขามาเบิ่งยายบัวลาแล้วบ่ฮู้ในสิ่งที่ยายบัวลานำเสนอ โอ้ย ยายบัวลาก่นปู ปูก็มีตัวแม่ตัวเถิกคือกันตัวเนาะละยาย เอ้า ตัวแม่ตัวเถิกมันเป็นจั่งใด ข้อแตกต่าง ความแตกต่างระหว่างตัวแม่กับตัวเถิก อันนี้ตัวแม่เด้อลูกหลานเด้อ ฮ้อนไหมจ๊ะพี่น้อง จุดเติ้นดินกับดินทรายจะก้นง่ายๆ มาเบิ่งตัวแม่ตัวเถิก เอ้ยยา เอ้ยยา ตัวแม่จ้ะพี่น้อง น้องเห็นบ่จ้ะนั่น ดอกม่วงๆ อะจ้ะพี่น้อง สังเกตดีๆ ยายบัวลาถ่ายไกลจักหน่อย ผักลืมผัวเด้อพี่น้องเด้อ งามอยู่เด้อจ้ะนั่นน่ะ เหลือจากงัวควายยำเนาะพี่น้องเนาะ พู้นเบื้องหน้าพู้นแนมไปจ้ะพี่น้อง แม่นเบิดเลย พู้น แม่บักใหญ่นี่พี่น้องนะ ขาวจู้นปูน พี่น้องเบิ่งแน่ อ้ยยะ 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 <laughs> อยู่เวลาเคลียร์เฟียงมาพ้อจ้ะพี่น้อง อึ่งยางมั้งนี่ แม่นอีหลีจ้ะ อึ่งยางจ้ะพี่น้อง โอ้ย ชีวิตกาบ่เนาะ มาฮอดเฮือนแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มาฮอดเฮือน เมื่อยหลาย ยายบัวลาก็เลยนอนจักงีบหนึ่ง บัดตื่นออกมาอีปูไต่เต็มเดิ่นเฮือนจ้ะพี่น้อง ก้นอีปูได้เกียบบักอย่างหลาย บัดนี้ยายบัวลาบ่ได้เอากระเป๋าออกกับขาตั้งกล้อง มันก็ไต่ออกได้ ว่าอยู่ว่าอีอากมันฮ้องอีหยัง ออกกากออกกาก โอ้ย ปูออกเบิดจ้ะพี่น้อง จักไต่ไปฮอดไส นี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า ผลงานมื้อนี้ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อีปู จักสิเฮ็ดหยังกินอันนี้ก็บ่จักจ้ะพี่น้อง แนวกินก็บ่อึดบ่อยากหรอกจ้ะพี่น้องเอ้ย ลูกชายก็ไปหาปลามาก็ได้บักอย่างหลายหนึ่ง ยายบัวลาก็สิล้างแล้วก็สิฟรีซไว้อีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่พาน้องไปเบิ่งปลาจ้ะพี่น้อง หม่องขังปลาเพิ่น ถงปลามาเปียกๆ ปีนท้องแล้วจ้ะตัวหนึ่ง เบิ่งแน่จ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งแน่ ทกเบ็ดมาเลย บางหนึ่งหันก็ได้มาบักอย่างหลายพี่น้อง มื้อวานก็ได้มาบักอย่างหลาย ยายบัวลาก็เฮ็ดกินไปหลายเติบแล้ว บางหนึ่งหันได้มาประมาณ 3 โล 4 โลนี่แหละจ้ะพี่น้อง ตัวบักใหญ่พี่น้อง ยายบัวลาว่าสิดังไฟเผาเกลือกิน เดี๋ยวนี้ล่ะ นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า วิถีอีสาน วิถีบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายท้ายสุดยายบัวลาสิขอตัวจากพี่ลาน้องเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้ะพี่น้องจ้า จากพี่ลาน้องจ้า จุงกะ สวัสดีจ้า